'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night.
เราได้ยินป่ะ
เออได้ยินได้ยิน
เล่นยังไงหมดไหน
ฟรีไปเลย
เซนะ
หมดไอเนี่ย เออโดนลมอ่ะ
ป่ะ
You are the jump leader. Good luck.
เอาอะไรไปดีวะ ห้องหนแล้วกัน
กูเลือกผีซอมบี้ก่อนเลยอะ
<laughs> อ้าวเรามีสามคนเหรออ๋อมีสี่มีสี่
โดนแย่ง สี่สี่สี่
เฮ้ยคนไทยด้วยด้วยว่า
เออ
ชื่ออะไรอ่ะคนแก้ว
ดีแล้วแหละให้เป็นคนไทยก่อน
ฮัลโหลครับขวดแก้ว คนแก้วไม่คุยกับเราอ่ะ
ฮัลโหลปัตตปักเก
<laughs>
เอาไป
Time for the mission.
เออ
Get ready.
มาแนวนี้เหรอ กูลงเมืองนี้แหละ
เออได้ เราคือคนเหล็ก หวังว่า สีเขียวแม่งบอกให้ลงเมืองที่ใกล้
First blood.
ยังลงไม่ถึงเลยเฟิร์สบัตแล้ว
เฮ้ยสีวงแย่งชุดสามกูไว้นะ
โอ้ยยังชุดสามแต่ว่ากูเข้ามาแม่งยังไม่เจอเลยเลยเนี่ย
พวกหยุดต่อหน้าต่อตากูเลย
ครับปืน โอเคได้ละMP5 ก็ยังดีวะ
พวกแม่งหยิบชุดสามต่อหน้าต่อตากูเลยกูกำลังวิ่งไปเลยเหี้ย
โอ้โห เป็นไงไรสัตว์เวรกรรมตามทันเหี้ย เรียบร้อยสไนด์อะไรเอ่ย โอ้สไนด์เขียวก็เอาวะตอนนี้ รู้สึกว่าไม่มีสไนด์แล้วแม่งโคตรลำบาก
เฮ้ยวงไม่ไกลเท่าไหร่ได้อยู่
ดีแล้วแหละที่มันไม่ไกลอะไกลโอ้โหไม่ไหว
ใครยิงอะไรอะ
ถูกแก้ว
เฮ้ยทำไมเขาไม่คุยกับเราเลยวะ
อยากคุยปะล่ะ
ทำไม มึงทำอะไร
เปิดไมค์
ก็เปิดใหม่แล้วเนี่ย
ได้ ด่ามัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาชุบเราอย่าใจเย็นใจเย็น
ปึ๊บ
เดี๋ยวเขามาชุบเรา
มึงทั้งเกมแน่นอน อะไรวะไม่มีปืนอื่นเลย เลย
กูเจอแต่ปืนเขี้ยวเนี่ย
วะ
กูเจอแต่ปืนเขี้ยวเนี่ย
เห็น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  แล้วเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยไวจังวะ ไปนู่นแล้วอ่ะ
กูกะจะมาตื้อมันนะเนี่ยแม่งขับไปเร็วใช่ไหมเลย
โอ้โหไม่ทัน
ฮัลโหลเพื่อนวงจะมาแล้วนะ1 นาทีเอง เพื่อนไม่ไปกันเหรอวะสองคน
มันไม่รีบแต่เราอะรีบ
เดี๋ยวรู้เลย วง800 เมตรนี่คือไม่รีบเดี๋ยวรู้เลยอะ1 นาทีอะ
ไปไปปะวะ
นี่ไงเดี๋ยวมันมีหอคอยไอ้นี่ใช่บ้านเราขึ้นละล่อนนี้ ขึ้นข้างบนอะไอ้ที่เป็นบ้านลอยอะ
เออ
เออว่าแต่กว่าที่ซับเกาะก่อนก็ดีว่ะ ฟุกขอที่ซับเกาะอันนึง
เจอแล้ว
เพื่อนมีตัวโดดก็ไม่บอกไอ้ห่า เฮ้ยเฮ้ยฟุก
ไม่ใช่แล้ว
เพื่อนเราเรียกตัวโดดแต่มันมีคนอยู่ตรงเนี้ย
โอ๊ย
คนนะเนี่ยไม่ใช่
เหี้ย
คนนะเนี่ยคนนะเนี่ย มึงดูเพื่อนเรามีตัวโดดเห็นปะ
เออแต่เราอะรีบไป
The revived flight will arrive in 1. The safe zone is collapsing.
มันเติมกระสุน
เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วไปเลยไปเลย
วันนี้มีคนปะวะไม่มีเนาะ เฮ้ยมีคนเหมือนจะมีคน ตัวสัญญาณหาย
Half of the teams are eliminated.
โอ้ยไปแล้วเว้ย
แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้พวกมีคนมีคนหนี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  ฟุกลงมาเลยลงมาเลยมีคนมีคน เกือบไม่รอด
กูกระโดดลงมาบินลงมาแล้วด้วย
กูก็บินลงมาเอ้ยมีคนยิง กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วบนเนินบนเนิน
Using adrenaline shot now.
เราเล่นยากว่ะ
Using adrenaline shot now.
แล้วเพื่อนเพื่อนไม่มาวะ
โดนนัดเดียวไอ้เหี้ย
The airdrop is coming.
เพื่อนบินฮอมาเลย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไอ้หน้าร้อนมาใช่ไหม
เออ ขับฮอมา
เพื่อนไอ้สัส
มันน่าจะไปเอาไอ้ด อก
The revived flight will arrive in 1 minute.
เพื่อนเราขับฮอมา
เออ แล้วกูไม่มีระเบิดควันด้วยบอกเลย
อยากไปเอา skill เอา skill ทันปะวะ
กูไม่เอาแล้ว skill อะ
วิ่งผ่านไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาแล้ว แล้วก็ ปุ่มมันไว้ก่อนดีกว่า
โอเคดีมากเพื่อนวางกับดักไว้ เฮ้ยมันวิ่งผ่านยังไงยังไงก็ต้องเอาได้มันวิ่งผ่าน
Engaging the enemy. Cover me. Reloading. Using adrenaline shot now.
เฮ้ย
เชี่ยคนหน้าเนี้ย
คนนี่ไอคนที่อยู่บนไอ้นี่ไงที่มันโดดลงมาจากไอ้นี่ไง
สาม
Zombies incoming!
เออ โหโดนไหมเนี่ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ยวงจะมาแล้วนะ
เออ
Voidwalker activated.
มีกี่ตัว
เฮ้ย ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อกไอ้เหี้ย ทำไมมันขึ้นน็อกวะ
Engaging the enemies!
สีเขียวทำอะไร
Enemy down.
เฮ้ย โดนทุบอยู่
ฮะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยกูโดนชุบแล้วกูโดนชุบแล้ว
The airdrop is coming.
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้แม่งขึ้นน็อก ไอ้
คนละตัวเปล่าคนละตัวเปล่า
อะไรวะงง ไม่รู้แต่เมื่อกี้ขึ้นน็อก
Chip
Using adrenaline shot now.
เคสชุดเสร็จไปเลยชุดเสร็จไปเลยวงมาวงมาแล้ววงมาแล้ว
ไอ้กูเห็นน็อก
Changing mag.
ไอ้เหี้ย
The revived flight will arrive in 1 minute.
ขับก็ขับเลยกูนั่งกูไม่ขับ
นั่งแล้วกัน
The safe zone is collapsing.
แล้วกูยิงที่อะไรเนาะวะ
มันไอ้นี่เปล่ามันมีสองตัวเปล่า
มันมีตัวเดียวนะเว้ย กูก็งงอะไรวะ
เฮ้ยรถถัง
บ้านมีแน่ๆ
รถถัง
โอ้ my god เพื่อน ไม่นะ
เพื่อน
ไม่
Incoming RP!
โดนเลยโดนเลยโดนเลย
กูโดนแล้ว
โอ้โหรถถัง
โอ้โหเฮียรถถัง
Using adrenaline shot now.
ระเบิดรถถัง
ตรงนี้มีคน
เฮ้ย
ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
กูโดนอยู่กูโดนอยู่รอรถถังอยู่
เอ้ย
มันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้ว โอ้ไปก่อนโอ้ไปก่อน
โอ้โหเยอะจังวะ
จับ อุ้ย โอ้โหข้างบนแม่ง บนบ้านนะไอ้ตูนบนบ้าน
เออ
บนบ้านมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
Voidwalker activated.
ไหนวะ
Using adrenaline shot.
บนหลังคาบนหลังคา
เอ้า มันอยู่บนหลังคากูจะทำอะไรได้อะ
ไอ้เหี้ยใส่ยิงรถถัง ไปแน่เลยวันละถัง ไอ้เหี้ยยิงให้ระเบิดเลย เร็วเร็วเร็วจะระเบิด
มันไม่ระเบิดสักทีวะ
จะระเบิดแล้ว
Engaging the enemies!
นั่นแหละ
Enemy down.
เฮ้ยเฮียมาแล้ว
ไอ้ตัวยิงต่อ
Changing mag.
แป๊บนึง
มันอยู่บนหลังคาระวังไว้ได้ไง
เหมือนมีคนวิ่งมา
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
โอ้โห
Your teammate is on the revive flight.
นี่ อุ้ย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 
โอ้ยเฮ้ยแล้วกูจะไปช่วยได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
Cover me. Reloading.
โอ้โห เจ็ดแม่ โอ้โหสองคน
เฮ้ยมีคนมา
โอ้ย
The safe zone is collapsing.
ล็อกล็อก
ฟุกบ้านกูมีคน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
เฮีย แล้วกูอยาก รู้เนี่ย
Only two teams left,
ไอสัตว์ไทยเนี่ย
getting close to victory. Yo, chip ready for upgrade.
นี่มาดิว่าเฮียบ้าไปแล้วเอา M4 ติดกล้องคูณ8ไอ้คุณเฮีย
กูหาไอ้สัสกูซีตีกองคุณแปด
Changing mag. Cover me.
กูไม่งงเลยต้องยิงยังไงล่ะชิบหาย
เฮ้ยเฮียวง
ไปเข้า ไป
Your teammate is on the revived flight.
เหลืออีกคนนะเรามีสี่ครบใช่ป่ะเหลืออีกตีหนึ่ง
เออก็เหลือ
เหลืออีกตีหนึ่ง
สี่ดิ
ใช่ไงเหลืออีกตีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยทีมลอยแม่งยัง เฮ้ยเดี๋ยวกูขอก่อน
เฮ้ย
แป๊บ แป๊บกูเอาปืนพกยิงน็อกไอ้
เฮ้ยมีกูเห็นแล้ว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 
แม่ง
นี่เอ้ยตรงนู้นตรงนู้น
เข้าเวลา
มันเริ่มลงมาไหมอะไรเห็นปะ
เห็นอะไรแล้ว กักเก่ง
Void Walker activated.
กูให้ตัวเข้าไปยิงมันนะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อกสองน็อกสอง
Almost ready.
ต้นไม้จ้า
กูเห็นแล้วต้นไม้อีก
ตาย
เรียบร้อย เฮ้ตาแรกได้ที่หนึ่งเลยเว้ย
เยี่ยมไปละ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับผม วันนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับเพื่อนสองคนมากนะครับแต่ว่าเพื่อนไม่คุยกับกูเลยครับผม
<laughs> ที
<laughs> เฮ้ย
บอกเลย โคตรมันเล่นสี่คนอะ เลือดดี
ไอ้ตรงปานเมื่อกี้แม่งหน่วยใช่ไหม
ต้อง ต่อ โอ้โหแม่งพอปืนพกยิงอ่ะ มันก็ไม่หันมายิงกูหรอกนะ เหี้ย
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวกูปิดคลิปแล้วนะ
เออ
ก็ขอไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย